เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆ ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้ เป็น Mitsubishi ครับ ปี เก้าสาม สภาพก็ยังโอเคครับ ราคาเพียง สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนครับ กันแดดกันฝน เครื่องดี เกียร์ออโต้ครับ แอร์เย็น ภาษีไม่ขาดนะครับ แม็กสวยๆ ยางดอกสวยเลยทีเดียว สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆไปท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจไว้ด้วย ถ้าสนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรี ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ เครื่องคาบูครับคันนี้ บอดี้เดิมๆ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยยับไม่มีรอยชนครับ เกียร์ออโต้ เบาะหนัง คุ้มๆครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ